สวัสดีค่ะ กลับมาอยู่กับออมทออโต้อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะมีรถเก๋งนะคะมาแนะนำเป็นตัวไฮบริดด้วยนะคะ รถประหยัดน้ำมันสุดๆเลยสำหรับคันนี้นะคะเป็น Toyota Corolla Altis ค่ะ ได้เป็นเครื่อง หนึ่งจุดแปด Hybrid ตัวมิดนะคะ คันนี้ได้รถปี สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ ราคาตั้งขายอยู่เพียง ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ดูตัวรถนะคะ ได้เป็นสีขาวนะคะ เดิมๆจากโรงงานเลย เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดด้านหน้ากันเลยว่าได้อะไรกันบ้างนะคะ ไฟหน้านะคะ ได้ไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์ค่ะ ไฟ Daytime Running Light นะคะ ไฟตัดหมอกคู่หน้ามีมาให้พร้อมใช้งานเลย ตัวโลโก้นะคะ ตัดด้วยสีน้ำสีฟ้านะคะ เป็นสัญลักษณ์ของไฮบริดนั่นเอง ในส่วนของด้านข้างนะคะ รถนะคะไม่มีร่องรอยการเฉี่ยวชนเลย ดูโครงสร้างเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ ในส่วนของล้อนะคะ ได้เป็นล้อแม็กอัลลอยค่ะ ทูโทน ปัดหน้าเงาแบบนี้เลย ได้ยางปีใหม่ๆไปใช้งานด้วยนะคะ กระจกมองข้างนะคะ พับและปรับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวมาให้ในตัวเลย มือเปิดนะคะ ได้เป็น Smart Entry ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดภายในกันบ้าง ภายในคุมโทนไปด้วยสีดำนะคะ มาพร้อมกับเบาะหนังค่ะ สีดำนะคะ เดิมๆจากโรงงานเบาะฝั่งคนขับปรับไฟฟ้านะคะ แล้วก็พวงมาลัยได้เป็นพวงมาลัยแบบ Multi Function ค่ะ ฝั่งขวานะคะ อ่า ฝั่งซ้ายนะคะ สามารถ control เครื่องเสียงได้ แล้วก็รับสายวางสายได้นะคะ ฝั่งนี้นะคะจะเป็น cruise control คันนี้เลขไมล์วิ่งไป หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย กับอีก หก หนึ่งหมื่นหกพัน ห้าร้อยนะคะ ไมล์แท้ไมล์เดิมนะคะ พี่ไม่มีการกลับไมล์กอไมล์แน่นอน ได้วิทยุเดิมจากโรงงานเลยนะคะ แอร์ได้เป็นออโต้ เกียร์ออโต้นะคะ คันนี้จะได้เป็นเบรกมือไฟฟ้า แล้วก็คอนโซลตรงกลางนะคะ มีที่วางแก้วให้แบบนี้เลย นี่ สภาพภายในสวยมากเลยนะคะสำหรับคันนี้ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของห้องผู้โดยสารกันบ้างนะคะ ในส่วนของห้องผู้โดยสารนะคะ มีแอร์ตอนหลังมาให้ด้วยนะคะ สองช่องแบบนี้เลย พื้นที่ด้านหลังก็กว้างนะคะ ตัวเบาะไม่มีรอยฉีกขาดเช่นเดียวกันนะคะ สภาพยังสวยๆแบบนี้เลย คันนี้เราใส่กันสาดมาให้แล้วนะคะ ทั้งสี่บานเลย ได้กระจกแท้เดิมทุกบานของโตโยต้าเลยนะคะ ในส่วนของด้านท้ายนะคะ ได้ไฟท้ายแบบ แอล อี ดี ค่ะ แล้วก็มีเซ็นเซอร์ด้านหลังมาให้อีกสองจุดนะคะ กล้องมองหลังมีมาให้พร้อมใช้งาน สำหรับพี่ๆท่านไหนนะคะกำลังตามหาอยู่นะคะ รีบติดต่อกันเข้ามาได้เลย เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างนะคะ สำหรับคันนี้นะคะได้เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี นะคะ สภาพห้องเครื่องสะอาดสะอ้านแบบนี้เลยนะคะ ห้องเครื่องนะคะไม่มีการรั่วไหลหยดหรือซึมเลย แม้แต่นิดเดียวนะคะ ภายในห้องเครื่องนี่สะอาดนะคะ ใหม่ๆแบบนี้เลยนะคะ หัวน็อตนี่ไม่มีรอยแงะหรือว่ารอยไขเลยดูได้เลยนะคะ เม็ดอาร์ตนี่กลมๆเลย คานด้านหน้านะคะยังอยู่ในสภาพที่สวยแบบนี้เลย สติกเกอร์นะคะ ไม่มีรอยแกะเลยนะคะ ในส่วนของฝากระโปรงนะคะ หัวน็อตนะคะ ไม่มีรอยแงะหรือว่ารอยไขเลย เม็ดอาร์ตก็กลมๆเช่นเดียวกันรอยเหรียญบาทนะคะ ยังอยู่ครบนะคะ สติกเกอร์ต่างๆนะคะ สติกเกอร์มอกก็ยังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์เช่นเดียวกันนะคะ คันนี้นะคะรับประกันแบตเตอรี่ของไฮบริดด้วยนะคะ สวยๆเลย ใครที่กำลังตามหาอยู่นะสำหรับคันนี้นะคะเป็น Toyota Corolla Altis ค่ะ ได้เป็นเครื่อง หนึ่งจุดแปด Hybrid ตัวมิดนะ ได้รถปี สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ ราคาค่าตัวอยู่ที่ ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อน หนึ่งหมื่น บาท ตลอดอายุสัญญาเลย ไม่ต้องใช้เงินออกรถเลยสักบาทนะคะ ออกรถได้ทุกอาชีพเลยนะคะ เรามีบริการจัดไฟแนนซ์ทุก เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดเลยสำหรับใครสนใจนะคะ สามารถติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม สี่ สี่ สอง แปด เจ็ด หก สอง นะคะ ออม เบอร์นี้สามารถแอดไลน์ได้เลยนะคะ ก่อนจากกันนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ กดกระดิ่งนะคะ เพื่อเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่างๆจากออมอีกนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ออมต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ